ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ นี้ก็จะมา รีวิวเหมือนเดิมนะฮะคอมพิวเตอร์ทริกพอดี ต้องเอาแบบ เอาแบบสดๆเลยนะไม่รวบรัดนะครับ เอาแบบสักสิบสามสิบสี่นาทีไปเลยนะไม่ต้อง นะครับ ก็เราจะมาดูการใช้งานของมันเลยนะครับ ผมกดตรงนี้ครับ อ่านะฮะเดี๋ยวตรงไหนล่ะ นี่เราต้องที่แรกเราโหลดโปรแกรมมาใช่ไหมครับ นะครับเราจะมาที่มันจะเป็นตรงนี้นะหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่แท็บตรงนี้นะ Multi Track View ปึ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ เหมือน Sony Vegas นะฮะใช้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ให้เราไป Import Media นะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็คือการเอา ไฟล์ ไฟล์ที่ต้องการจะพากย์นะฮะมาลงในนี้นะครับ มาลอง จี ไอ Joe ดูนะครับ จี ไอ Joe ดูแล้วกันนะ เออวันหนึ่ง โอเคมันก็จะทำการอันนี้นะฮะ ปึง อ่าตรงนี้ก็จะเป็น ที่เรา import มานะครับมีอันนี้ก็เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ เออเบ้านะครับเบ้านะครับ นี่ก็จะเป็นไฟล์ เพลงไฟล์ audio นะครับ ก็เราสามารถกดฟังได้นะ อ่าช่างแม่งนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ เราดูการใช้งานของปุ่มกดมันเลยครับปุ่มตรงนี้สามปุ่มนะฮะ ไม่ต้องสนใจปุ่มอื่นนะครับปุ่มแรกเลยนะครับปุ่มนี้ คือปุ่ม Hybrid Tool โดยการกด R คีย์ลัดนะครับ R นะฮะปึ๊บ ก็คือ การลากวิดีโอนะฮะลากวิดีโอ ไม่ใช่ได้ไม่ใช่สิลากแบบ <laughs> ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ ปุ่มแรกนะฮะคือการเลือกว่า เราจะไปอยู่ตรงไหน อ่าเราจะดูตรงไหนนะฮะเราก็เลือกอะไรดูนี้ ดูนี้ ดูนี้ อ่าดูนี้ ต่อไปปุ่มที่สองฮะกด Time Selection Tool นะฮะ กูเฟลหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ช่างมันปุ่มใช้งานกันนะฮะ โอเคปุ่มที่สองนะครับเป็นปุ่ม ลากนะฮะลากปึ๊บอย่างนี้ โอเคนะปุ่มลากวิดีโอนะฮะหรือใช้อันแรกก็ได้ฮะแล้วแต่นะ แต่ใครจะทำนะ ใช้อันแรกใช้อันที่สองก็ได้นะ แต่อันแรกจะเป็นการเลือกดูตรงไหนนะ ส่วนที่สามเลยนะฮะ กด กดอะไรวะ กด V นะครับ กด V โอเคนะฮะ กด V จะเป็นการลากนะฮะ ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะฮะ เหมือน Sony Vegas โอเคนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะฮะ อ่า เราก็จะใช้ลากกัน ส่วน เราจะพากยังไงนะครับ เราก็มาดูกัน อ่า เราไปที่อันแรกเลยนะฮะ กด R S V ฮะ ปุ่มลัดนะฮะ R S V R R นะฮะ สมมุติเราจะพากตรงนี้นะฮะ เราลองเล่นดูกัน
So let me get this straight. One whole
ดูกันนะฮะ โอ้แหลกแหลกโอเค
So let me get this straight. One whole weekend, you looking after my little girls.
โอเค กดหยุดนะครับ แล้วก็เราจะทำการลากนะฮะ กดตั้งแต่ปุ๊บ ลากตรงนี้มาเลย ปึ๊บ ปึ้งมา มาอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเค อ่า หยุดแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ทำการคลิกขวา ตรงที่เราลากตะกี้ฮะ ตรงเสียงเลย กดทำการ split นะฮะ หรือ Control K ก็ได้ เรามาโหลดนะครับ นี่ก็สอนรวบรัด โอ้ย สอนแบบละเอียดที่สุดแล้วนะครับ ใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอเคนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกที่ตรงที่เรา split นะฮะ ซูมก็ได้ ซูมเข้าไป ตรงที่เรา split ตะกี้นะฮะ ตรงนี้ ดับเบิลคลิกไปเลย เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทำการไปที่แท็บ Favorite นะครับ แล้วทำการกด Vocal Remove ก็จะทำการโหลดนะครับ ไปหนึ่ง โอเคนะฮะ แล้วก็ไปที่แท็บเก่านะฮะ Multi Track View ตะกี้มันอยู่ที่แท็บนี้ใช่ไหมฮะ ก็ไปที่แท็บ Multi View นะฮะ ก็เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูครับ โอเค
Little girls. Yep, as long as I can.
เห็นไหมนะฮะ ตอนนี้ก็เสียงก็จะถูกตัดไปนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลองพากย์กันดูนะฮะ โดยการกด stop คลิปก่อน เราก็จะเริ่มพากย์จากตรงนี้ กดที่ดูที่แท็กสามฮะ กดตรงนี้เลย ให้มันขึ้นสีแดงนะฮะ ตรง R นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ record นะครับ กดไปเลย เดี๋ยวเราจะมาลองอัดกันดู ขอเคลียร์อะไรหน่อย ทั้งที่นาดูแลลูกสาวฉันจริงเหรอ
Yep, as long as I can bring this.
อ่า ได้แล้ว กด stop ไปเลย โอเค นะครับ ฟัง ขอเคลียร์อะไรหน่อย ทั้งที่นาดูแลลูกสาวฉันจริงเหรอ
Yep, as long as I can bring this.
นั่น คอมเพล็กซ์แล้วนะครับ ก็ใครไม่เข้าใจก็มา <laughs> อีกรอบหนึ่งได้นะครับ ขออภัยจริงที่ถ้าทำไม่ไม่ละเอียดจริงนะครับ นะครับ แล้วก็ลองทำทำดูแล้วกันนะครับ ไม่เข้าใจก็ขอบคุณ ไม่เข้าใจก็ <laughs> ถามมาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็ละเอียดสุดๆแล้วนะครับ งั้นก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค